สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบกับวัวบ้านๆเช่นเคยค่ะ ก็กำลังให้เขาเล็มหญ้านะคะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก่อนที่จะเข้าคอกในช่วงหน้าแล้งเนาะท่านผู้ชมก็จะให้เขาเข้าคอกค่ำหน่อย บางวันก็อาจจะมืดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งหญ้าก็จะไม่อุดมสมบูรณ์เท่ากับหน้าฝนนะคะ ดังนั้นวัวของเราก็จะเรียกได้ว่าหากินหญ้าได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ เราในฐานะที่เป็นเจ้าของก็ต้องปล่อยให้เขากินให้อิ่มที่สุดนะคะ เพื่อวัวของเราจะได้ไม่ผอมนะคะ ไม่ทรุดเนาะไม่ผอมนะคะก็เนี่ยค่ะคือบริเวณบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านที่มีให้เขาได้กินได้เล็มหญ้านะคะ ในตามหนองน้ำต่างๆ ตอนนี้ที่มันแห้งแล้วก็หญ้ากำลังขึ้นสวยก็มีนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นพวกหญ้าแห้งที่ขึ้นตามเนี่ยค่ะ ตามพื้นที่แบบนี้นะคะ ก็เขาก็กินได้เนาะก็หากินตามเรียกได้ว่าตามอัธยาศัยแหละนะคะ ตามลักษณะสภาพบริบทที่เรามีนะคะ ก็ดีกว่าบางแห่งก็อาจจะไม่มีพื้นที่ให้เขาได้เดินกินแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าบางท่านอาจจะมองว่ากินแค่ไหนมันถึงจะอิ่มมันถึงจะอ้วน บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะวัวผอมนะมันก็มีนะคะ มันก็มีบางตัวแหละที่ผอมนะคะ เพราะว่าบางตัวเขาอาจจะเขาเรียกได้ว่าหากินไม่ค่อยเก่งนะคะ บางตัวอาจจะหากินไม่ค่อยเก่ง หรือว่าเขาอาจจะในช่วงเมื่อที่ผ่านมานะคะเขาก็เป็นโรคเป็นอะไรกันนะคะ ก็ยังจะปรับสภาพร่างกายให้กลับมาเขาเรียกได้ว่าให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมก็ยังจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่บางตัวก็ไม่ลดเลยนะคะ ไม่ลดเลยเนี่ยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวัวลูกผสมระหว่างวัวไทยพื้นบ้านนะคะ วัวไทยพื้นบ้านกับวัวพ่อพันธุ์ผสมเทียมนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ไม่เคยผอมเลยนะคะ ไม่เคยผอมเลย ก็ไม่สบายเหมือนกันรอบเมื่อกี้นะคะ รอบเมื่อกี้ไม่สบายเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ผอมนะคะ อ้วนจ้ำม่ำเหมือนหมูเลยนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ผอมๆหน่อยเราก็จะกรอกยาพารามเหมือนที่คลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่เรากรอกให้เขานะคะ ก็พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศการเลี้ยงวัวละค่ะ คนเลี้ยงวัวนะคะ ก็ต้องอยู่กับวัวเนาะอาจจะเป็นการเลี้ยงวัวที่ไม่ได้อยู่กับวัวตลอดเวลา ก็จะมีตากับยาย ที่จะอยู่กับวัวตลอดเวลานะคะ ส่วนเจ้าของช่องก็จะคอยดูแล ในช่วงเลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็วันหยุดบ้างนะคะ ถ้าว่างจริงๆก็ได้ช่วยตากับยายนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น เขาเรียกได้ว่าบ้านนอกในเมืองเนาะท่านผู้ชมเนาะบ้านนอกในเมืองนะคะเนี่ยค่ะบริเวณด้านหน้าฝั่งนู้นก็จะเป็น เขาเรียกได้ว่าเป็นโซน ถนนใหญ่เลยนะคะถนนใหญ่เลย ก็จะมองเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะตรงนี้เราก็เลี้ยงละแวก บ้านเราริมคลองเรานะคะ ก็พาท่านผู้ชม ได้ชมบรรยากาศของการเลี้ยงวัวฝูงใหญ่ๆก็เลี้ยงสลับสับเปลี่ยนอยู่แค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปนะคะ ก็เลี้ยง ไปประมาณนี้เลยนะคะ ก็นำ มาฝากท่านผู้ชม นะคะในการเลี้ยงวัวฝูงใหญ่ว่า ในช่วงหน้าแล้งประสบปัญหาไหมก็ประสบปัญหาเหมือนกันค่ะนะคะประสบปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะว่า เดิมทีจากที่ในช่วงหน้าหนาวขออภัยค่ะในช่วงหน้าฝนเนาะ เขาก็จะหญ้าก็จะขึ้นอุดมสมบูรณ์เดินไปตรงไหนก็จะมีแต่หญ้าพอหน้าแล้งปุ๊บ ความหนักใจของคนเลี้ยงเกิดขึ้นละนะคะไปตรงไหนก็แห้งแล้งไปตรงไหนก็แห้งเหี่ยวหมด นะคะทีนี้คนเลี้ยงวัวก็ต้อง ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงจากเดิมที่เราเคยเอาออกแบบ ช่วงบ่ายแก่ๆตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาให้เขาได้ออกช่วง กินฟางเสร็จก็ ช่วงสายๆก็ปล่อยให้เขามาเล็มหญ้านะคะเพราะว่าหน้าแล้งหญ้ามันก็จะมีน้อย ก็ให้เขาให้เวลาเขาในการ เล็มหญ้า นะคะเพื่อที่จะได้ กินให้อิ่ม ที่สุดเท่าที่จะ อิ่มได้เนาะแล้วก็วัวเราก็จะ ยังเรียกได้ว่า ไม่ผอมมากจนเกินไปนะคะถามว่าหน้าแล้ง ทุกคอกนะคะท่านผู้ชมที่เลี้ยงแบบปล่อยที่ไม่มีพื้นที่ที่ไม่มีแปลงหญ้าเป็น หลายๆสิบไร่นะคะ พูดถึงว่าประสบปัญหาเหมือนกันนะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าคอกไหนจะปรับ เปลี่ยนหรือว่า ปรับตัวให้เข้ากับ บริบทสภาพแวดล้อมในห้วงนั้นๆนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ในการเลี้ยงวัวในช่วงหน้าแล้งนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตต้อนน้องวัวเข้าคอกก่อนนะคะ แต่น่าจะอีกนานอยู่นะคะ ก็ต้อนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะคอกก็จะอยู่บริเวณด้านนู้นนะคะ เดินไปก็จะประมาณสัก 10-20 เมตรนะคะ ก็ถึงคอกนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะอยู่บริเวณหน้าบ้านไม่ไปง่ายแน่ๆนอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ